สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูแต่นี่ใช่พชร์นะวันนี้มาวินมากับพี่ผัด
แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่คุยกับคุณมาวินแล้วนะคะว่าเอ่ออีกไม่นานเราก็เป็นเจ้าของรายการนะคะ
ค่ะ <laughs> เราจะฮุบค่ะ
ค่ะ
อ่าวันนี้พี่ก้องไม่ว่างไปประชุมใหญ่
ประชุมจริง ๆ นะคะ
อ่า
พี่พศก็ไม่ว่างนะ เราสองคนขอมาทำหน้าที่คุณผู้ชมขายืนอยู่ตรงนี้บอกเลยนะคะ
ค่ะ
กลิ่นเตะจมูกมากค่ะ
หอมมาก จริงๆค่ะจากร้านนี้เลยนะคะศรีกำพลค่ะเป็นร้านดังจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะพี่บาท
หมายความว่านี่มาจากกาญจนบุรีเลยเหรอ
กาญจนบุรีเลยอันนี้
ใช่ครับผม
คะ
คุณรุตค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับสวัส
ค่ะคุณรุต
ะ
ดีครับ
มาไกลเลย
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวพาเที่ยวกรุงเทพสามวันแล้วค่อยกลับ
ยินดีเลยครับ
แต่วันนี้คุณรุตพาทัวร์อาอาหารของคุณรุตก่อน
ได้เลย
นะ
ค่ะ
ครับ
คะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าที่ร้านนี้นะคะดังมากนะคะจัดจานอะไรอย่างเงี้ยพี่ผัดให้มันดูเป็นอาหารไทยฟิวชั่นที่ดูราคาแพงแต่ราคาจับต้องได้ในร้านนะคะมีทั้งอาหารไทยอีสาน
อืม
ได้
อีสาน
พิซซ่ายังมีเลย
พิซซ่าก็มีครับ
ค่ะ
มาถามก่อนดีกว่าว่าร้านอยู่ตรงจุดไหนของกาญจนบุรีคะ
ร้านอยู่อำเภอเมืองครับ
ค่ะ
อ่าลงมอเตอร์เวย์ประมาณหนึ่งนาทีเจอเลยครับ ก่อนเข้าเมืองกาญจนบุรีครับ
โอ้
พอดีหิวไง
อ่า
ไปไกลปุ๊บไปลงโอ้
วกได้เลย
ครับ
หิวแล้วหิวแล้ว ลงมอเตอร์เวย์ปุ๊บ
เจอเลยครับ จะอยู่ในปั๊มบางจากวังสารพีนะครับ
ดูปั๊มบางจากไว้นะคะอ่ะร้านบอกชื่อร้านชัดๆอีกทีค่ะ
อ๋ออยู่ในปั๊มบางจาก ค่ะ
ร้านครัวศรีกำพลครับ
ค่ะ
ครัวศรีกำพล
โอ้
ครับผมหรือว่าศรีกำพลเรสเตอรองครับ
นะคะ อือฮึ
ศรีกำพลเรสตอรอง
อยู่ในปั๊มบางจากวังสารพีใกล้มอเตอร์เวย์
ค่ะ
เอ็ม แปดสิบเอ็ด ครับ
ใช่
เอ็ม แปด
ทาง
ค่ะ
หนึ่ง
เข้าเอ่อจังหวัดกาญนะครับ
เป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยแล้วแบบติดแกรมเบาๆนะคะ
ติดแกรมเบาๆนะคะยกระดับอาหารไทยค่ะจุดเริ่มต้นของร้านดีกว่าอ่าพี่รุธ
ครับผม ก็ผมทำงานร้านอาหารตั้งแต่เด็กแหละครับแล้วก็ศึกษาทั้งสายหลายอาชีพหลายงานเอ้ยหลายอาหารครับสไตล์อะแล้วก็อยากจะกลับมาเปิดที่บ้านแล้วก็เป็นแตกต่างครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดกาญจะจะดังเรื่องอาหารป่าอาหารพื้นบ้านเยอะครับ
อืมจริงจริง
จริงนะ
ทีนี้ผมก็จะได้จากเอ่อได้เชฟมาด้วยมาช่วยออกแบบดีไซน์อาหารแล้วก็เป็นฟิวชั่นหน้าตาน่าทานแล้วก็หน้าตาแบบถ่ายรูปอัพโซเชียลได้เลยครับ
โอ้คือ
คือ
เนี่ยครับ
พุ่ง
เราชอบตรงที่ว่าไปการเราต้องหาอาหารป่า
อ่า
ทาน แต่มันจะอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
เวลาจะไปกินอาหารป่าเราก็กลัวว่าจะไม่สะอาด
อ่า
เราก็กลัวเอ๊ะมันยังไงอะไรหรือเปล่า
ใช่
จริง
ไปหาคุณรุตเลย
และใช่เพราะมีเชฟเนาะ
เพราะคุณรุตล้างมือตลอดสองชั่วโมง
ครับผมครับ <laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้คือการพัฒนาอาหารไทย
ค่ะ
ครับ
และอย่างนี้รูปแบบที่มันแตกต่างจากที่เคยมีมาเนี่ยที่คุณรุตเนี่ยนำมาปรับเนี่ยกับเชฟมันแตกต่างยังไงที่คนแบบจะต้องไป
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือกรรมวิธีการทำอาหารทั้งทั้งการเลือกวัตถุดิบแล้วก็กรรมวิธีครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของของเชฟเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการซูวีการต้มผัดแกงทอดจะมีกรรมวิธีที่แตกต่างและเป็นคอนเซปต์ของของเชฟด้วยแล้วก็คอนเซปต์ของผมที่ดีไซน์กันมาครับ
ถือว่าชัดมาก
ร้าน
อ่า
ร้านคือแล้วเยอะอย่างนี้ที่ร้านมีกันประมาณกี่ร้อยกี่พันเมนูคะ
อ๋อประมาณประมาณคร่าวๆประมาณแปดสิบเมนูครับ
เออ ก็เยอะนะ
ก็เยอะนะ
อ่า
นี่ก็อยู่ในปั๊มนี่คือสามารถแวะกินได้เป็นชั่วโมงเลยนะ
ครับ
ก็เยอะนะ
อ๋อแล้วอย่างวัตถุดิบล่ะคะคือเลือกสรรหาจากที่ไหนบ้าง
ก็มีทั้งเอ่อ พื้นบ้านชนบทเอ่อแล้วก็ชาวบ้านที่นั่นด้วยครับแล้วก็เอ่อตามแหล่งตลาดตามที่สดๆที่ไปหามาได้ก็หามาหมดเลยครับ
ค่ะ คว้ามาหมดเลยอะไรที่วัตถุดิบดีแล้วก็เป็นการช่วยชุมชนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ชุมชนด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าไปร้านนี้
ค่ะ
งงไม่อยากยังไม่อยากเปิดเมนูเมนูแนะนำค่ะ
อ่า
เมนูแนะนำอะครับ
ค่ะ
ต้องสั่งอ่ะอ่า
แนะนำเป็นตัวเนี้ยครับเป็นเมนูที่ขายดีมากครับ
นี่นะคะ
โอ้โหอันนี้
อืม
ไก่ห้าสิบเก้า
อะไรคะเนี่ย ไก่ห้าสิบเก้า
ไก่ห้าสิบเก้าที่มาที่ไปคือไม่ใช่ห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่เป็น
ค่ะ
ห้าสิบเก้าองศาครับ
ยังไงคะ
เราซูวีที่อุณหภูมิห้าสิบเก้าองศายี่สิบสี่ชั่วโมง
สวีภาษาชาวบ้านนี่คือ
มัน เอ
ค่อ่ยๆ
อทำความสุกด้วยอุณหภูมิที่คงที่
อืม
อุณหภูมิต่ำครับ
จี่ไหม เอาอุณหภูมิต่ำไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
มัน
เรื่อยๆ
แล้วแล้วอุณหภูมิต่ำแบบเนี้ยครับจะทำให้เอ่อเก็บ
เวลา อ่าเชิญ
คุณภาพเอ่อรสชาติได้คงที่ได้ดีกว่าครับ
อืม ก็คือมันจะนุ่มคุณ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าถ้าลงร้อนตูมเลยมันกระด้าง
ครับครับครับ
กระด้าง
มันไม่เหมาะกับลูกพญานาหมื่นอ่า
<laughs>
<laughs>
คุณผู้ชมจะได้ทานนุ่มๆแบบ
เห็นแล้วอยากชิมมาพี่ผาด
เดี๋ยวให้ชิมใจเย็นๆนะคะเขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยนะคะมีมากกว่าแปดสิบเมนูยังไม่พอนะคะเมนูที่ลูกค้าไปแล้วลงโซเชียลบ่อยที่สุดทำให้เหมือนเรียกแขกเข้ามาหาเราเนี่ยนอกจากเมนูนี้แล้วมีเมนูไหนอีกคะ
อ่า อ่า เออ อ่า
ก็เมนูนี้ครับเป็นเมนูจานเดียว
โอ้โหเป็นข้าว
อืม
ที่ที่ทานได้ทุกวัยจริงๆครับ
น่ากินมาก
ชื่อ
ค่ะ
เป็นเอ่อข้าวผัดปลาทูสองแควครับ
อะไรอ่ะ
ความพิเศษล่ะคะคุณนุชว่าจะแบบ
ความพิเศษอันนี้เชฟผมดีไซน์มาจะมีข้าว
เขาแต่งหน้าน่ากินมาก
มีทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยครับแล้วก็เป็นปลาทูของแม่กลองครับผม
ค่ะ โอ้โหหน้าตาเขาจัดดูแพงมากเลยนะ
ครับ ครับ
ดูแบงดู
ที่ที่แนะนำก็คือเก้าสิบเก้าบาทครับ
ถูกมาก
ค่ะ ดูดูปลาทูใกล้ๆนะคะปลาทูใกล้ๆอ้าปากบอกว่าเชิญทานชานะคะ
<laughs>
นี่เท่าไหร่นะ
เก้าสิบเก้าบาทครับ
ถูกมาก
ขอโปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นเลยค่ะ
โปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับรายการนี้นะครับอ่า
ถ้าบอกว่ามาจากรายการ
ถ้าบอกกันมา
รายการ
ก้องซดพชร์มูเนาะ
จากรายการก้องซดพชร์มูครับลดทันทีห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ก้องซดพชร์มู
โอ้โห
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใจเย็นๆ
ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าพอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ
ลดทันทีห้าเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โหเจ๊ง
ถึง
ใจเย็น
แน่นอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงเมื่อไหร่
ถึงสิ้นปีสองห้าหกเก้าครับผม
คืออย่างนี้
ให้สิบสองเดือนเลยเหรอ
ครับผม
คืออย่างอย่างนี้ค่ะ
พี่บาท
ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะบางคนบอกโอ๊ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอบอกก่อนนะคะในความเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอราคาของอาหารเขาน่ะ
ค่ะ
ผมผมตั้งใจขายถูกก่อนแล้วครับ
ไม่ไม่แพงใช้คำว่าขายถูกแหละเนาะ
ไม่แพงเลย
ครับครับ
โอ้โห
อืมนะคะ
ถึงสิ้นปีหกเก้าเลยนะสิบสองเดือนด้วยกันต้องโทรไปเลยค่ะที่เบอร์
ใช่
ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก นะคะ สอง สอง แปด แปด นะคะหรือว่า Facebook Fanpage นะคะสีกำพลนะคะเข้าไปได้เลยสีกำพลรีสอร์ทพี่ผัด
จากกรุงเทพห้าสิบนาทีขึ้นมอเตอร์เวย์ไปลงมอเตอร์เวย์ปุ๊บเจอปั๊ม
อ่ะ บางจากอ่ะ
บางจากเข้าไปในปั๊มเลย
ที่จอดรถเยอะมาก
ที่จอดรถเยอะมากให้ชิมเลยไหม
ให้ชิมเลยแนะนำก่อนดีกว่าเนาะแนะนำเมนูที่เหลือก่อนแล้วก็ชิมเลยโซะเลย
เอาออเดิร์ฟก่อนนะออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
นะครับ
ออเดิร์ฟอ่ะคุณเดิร์ฟนี่ฉันเดิร์ฟตุ๊กๆนะ
โอเค
ครับ
อ่ะเมนูนี้ค่ะชื่อ
ปอเปี๊ยะชาววังครับผม
อ่า
ปอเปี๊ยะชวังหน้าตาน่าทานมากชิมเลย
ชิมซิยังไงชิมซิยังไง พี่พี่มาวินชิมปอเปี๊ยะชาววัง
ค่ะ ค่ะ
พี่ผัดไทยชิม
พี่ผัดชิมอะไร
เกี๊ยวตุ๊กตุ๊กโบราณครับผม
อะไรนะ
เกี๊ยวตุ๊กตุ๊กโบราณครับ
ยังไงคือเกี๊ยวตุ๊กๆคะคุณผู้ชมขา
ชื่อเก๋มาก
เกี๊ยวตุกๆค่ะ
จานนี้แปดสิบเก้าบาทครับ
โหน่ากินมากเป็นไส้อะไรครับพี่
เฮ้ย
อันนี้จะเป็นปกติจะเป็นไส้หมูอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราอาจจะเป็นทั้งหมูทั้งกุ้งรวมกันครับจะมี texture ที่ดีขึ้นมา
ค่ะ โอ้ texture ก็คือแบบว่าข้างในเนาะแล้วก็รสชาติด้วยนะ
ครับ ครับ
อืม
เป็นแบบฟิวชั่นนี่หนูชิมแล้วเนี่ยเกล
เดี๋ยวดูซิเกี๊ยวตุกๆยังไงคือเกี๊ยวตุกๆไง
กรอบมาก น้ำจิ้มดีมากไส้ดีมาก
ครับ
แล้วกรอบด้วยค่ะอร่อยจัง
คุณผู้ชมค่ะ
เรียกน้ำย่อยได้ดี
ต่อสู้ด้วยเกี๊ยวตุกๆค่ะ
โอ้โหแม่
หม่ำนะ
อันนี้รสชาติมันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะน้ำจิ้มหรือว่าแบบไส้
อืม
ทั้งน้ำจิ้มอ่าเชฟเรา
อืม
ค้นคนคิดค้นด้วยมาเอ้ยด้วยตัวเองครับ
อืม
รับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนต้อง
คุณ
พี่ผัดอะไรไหม
หากิน ครับ
เหมือนอยู่โรงแรมห้าดาว
เอา
ครับครับครับ
อ่ะ
เลิศ
เพราะตั้งใจตั้งใจฟิวชั่นขึ้นมาแบบ
คุณ
อร่อยใช่ไหม
เอ่อ ทันสมัยครับ
คุณ คุณผู้ชม เกี๊ยวตุกๆ
อร่อย
เทพ
เทพเลยเห็นไหมไปถึงสิ้นปีลด
ไม่ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่ใช่เกี๊ยวโหลอ่ะ
อ่า
เออ
แล้วแล้วน้ำน้ำราดเลิศมาก
เลิศเลย
ครับ
เกี๊ยวตุกๆอีกที
เกี๊ยวตุกๆรับประกันความอร่อยเลยเด็ด
รับประกันน้ำจิ้มน้ำราดเด็ดแหละครับ
อืมเด็ด
เลย
ครับผม
เด็ด
มาถึงเมนูนี้บ้างดีกว่าค่ะอันนี้ค่ะอะไรคะ
อันนี้เป็นเมนูมาใหม่ล่าสุดเลยครับเอ่ออกเป็ดลมควันพะโล้ครับ
โอ้โหน่ากินมากอันนี้
พะโล้อกเป็ดลมควัน
เชิญ
ชิมได้เลยนะหนูชิมเลยนะ
อืม
อกเป็ด
เป็นอกอกเป็ดที่เราลมควัน
อืม
จากไม้แอปเปิลเนี่ยครับแล้วก็ซู
เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวเป็น
มัน
วีเพื่อให้มันนุ่ม
ดีอ่ะ
มันก็จะให้ความหอม
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะถ้าเกิดเป็นแบบว่าจากไอ้นี้เลยเออเขาเรียกมีความฟิวชั่นเลยนะเนี่ย
ใช่ครับฟิวชั่นด้วย
ตอนนี้คือแบบว่ายุโรปหน่อยไหมคะ
ครับใช่ครับ
คุณรับเกี๊ยวใช่ไหมคะไอ้ยคุณรับอกเป็ดใช่ไหมคะ
อกเป็ดค่ะคุณรับอะไรคะ
ดิฉันขอรับเมนูนี้ค่ะ
ครับผม
ชื่อชื่อว่าอะไรนะคะ
ข้าวผัดปลาทูสองแควครับผม
โอ้โห
สองแควนะ
แล้วเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
เก้าสิบเก้าบาทครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะอกเป็ดค่ะ
ไว้ คุณผู้ชม
อือ
อย่าหาว่างั้นนี้นะ
โอ้โห กรอบชอบกินหัวหัวปลาทู เออหัวปลาทู
โอ้โห
อร่อยไหม
ปลาทูสด
จ้า
อือหือ
ตอนนี้ก็เป็นเมนูที่ขายดีครับทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยครับ
ตาโตเลย ค่ะนี่มาที่เป็ดนี่อกเป็ดพี่ผัดอร่อยมากอันนี้คือไม่ต้องมีการจิ้มอะไรใดๆแค่นี้ก็ละมุนแล้วก็แบบรสชาติดีมากๆเลยค่ะมาถึงอันนี้บ้างดีกว่านี่นี่นี่อันนี้อะไรคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ อันนี้จะเป็นเมนูอีสานที่เราเพิ่มขึ้นมาครับเป็นแกงเห็ดเผาะครับผม
ค่ะ แกงเห็ดเผาะนะ
อืม
หรือทางเหนือ
คะอันนี้
หากินยาก
ก็แกงเห็ดถอบอะไรเงี้ยครับ
ใช่หากินยาก
หากินยากหาทานยากอยู่ครับแล้วก็แต่ว่าที่ร้านรับประกันว่ามีทั้งปีครับ
หากินยาก ต้องชิมแล้ว อ๋อมีทั้งปีเลยเหรอคะ
ครับผม
เธอ แค่เกี๊ยวอย่างเดียวก็
ก็ได้เลยไปต่อได้เลยเรียกน้ำย่อยได้ดีแกงเห็ดเผาะอร่อยมาก
ครับ
อ่ะ
รสจัดมาก
อันนี้คือใครมาก็ต้องสั่ง
อ่า
ใช่ครับ
ไก่อะไรนะ
ไก่ห้าไก่กะหล่ำปีห้าสิบเก้าครับ
ไก่กะหล่ำปีห้าก็อ่ะขอชิมกะหล่ำปีก่อนแล้วกัน
เออ ต้องชิมก่อนเลย
กะหล่ำปี
ครัวศรีกำพลนะคะเดินทางยังไงคะอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดไปจากแถว
จากกรุงเทพลงมอเตอร์เวย์
กรุงเทพ
เอ็ม แปดสิบเอ็ด เจอปั๊มบางจากอยู่ในปั๊มบางจากเลยครับ
โอ้โห search ได้เลยใช่ไหมเป็นไงบ้างพี่ผัด
ที่ที่จอดรถกว้างขวางครับ
เลิศ
กะหล่ำปีเหมือนคุณยายผัดเลยอ่ะ
อ่า
อ่า หมดมา
นานๆจะเจอกะหล่ำปีที่ไม่เหม็นเขียว
โอ้โห
ครับ
กะหล่ำปีดีมาก
รสชาตินี่คือได้เลย
ครับ
แล้วนุ่ม ผัดได้นุ่ม
อ่า
ไม่เละนะนุ่มอืม
ไม่เละ จะมีความกรอบด้วยนะคะความสด
เดี๋ยวพี่จะลองไก่นะ
นี่ต้องกินต่อกินแกงอ่านี่หนูหนูลองเมนูนี้เมนูนี้ค่ะอันนี้อะไรคะพี่รุธขา
อันนี้เป็นแกงระแวงเนื้อโคขุนย่างครับ
แกงระแวง
ค่ะ
ครับเป็นแกงแกงระแวงเป็นแกงโบราณที่หาทานยากแล้วครับ
แกงระแวง ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นแกงที่ ผสมผสานกันระหว่างแกงเขียวหวานกับแกงพะแนงครับ
อ่าแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อหมูเนาะ
เอ้ย อันนี้แปลกนะ
อ่าอัน
อ่า
แกงระแวง
นี้แปลกชิมก่อน
ครับเป็นเป็นเป็นเนื้อโคขุนครับ
เนื้อโคขุน
เนื้อดีด้วย อืม
อร่อยมากนุ่ม
ครับ
อร่อยยังไง
อร่อยมากคือมันมีความนุ่มนะคะแล้วก็เนื้อโคขุนเนี่ยต้องขึ้นชื่อได้เลยรู้เลยว่าแบบรสชาติดีแล้วตัวแกงอะค่ะเข้มข้นรสจัดนะคะถ้าทานข้าวสวยนี่ยิ่งเลิศเลย
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าอันนี้ผัดผักอันนี้ไก่เนาะ
อ่ะ
ครับ
แต่จริงๆพอทานแล้วนะคะนอกจากผักจะนุ่มและสดแล้ว ไก่อะค่ะคุณผู้ชมหนังพอกัดไปเป็นหนังกรอบ
<laughs> ใช่
เป็นหนังกรอบเฉยเลยอะค่ะแบบ
คือดีเลย
แล้วหอมดีดีเลยค่ะ
คือจี่มาอันนี้คือพูดนะซีวีมาซีวีมาแล้ว
ใช่ใช่ครับซูวีมาแล้วก็มาจี่กระทะอีกที
อ่า
อีกทีหนึ่ง
หนึ่งครับ
เห็นไหม
เมนูนี้นะคะบอกเลยหนูจ๋าเอากลับบ้านเลยค่ะกลับบ้านเลยค่ะอันนี้ต้องไปฝากลูกฝากหลาน
นี่ แม่แสดงว่าอร่อยอย่างนี้นะพี่ผัด
อันนี้อร่อย
ครับ
ต้องให้คนที่แบบต้องรีบตามรอยแม่ผัดเลยนะเพราะบอกว่าอร่อยมาก
ไปไหม เราต้องไปร้านกัน
ใช่ครัวศรีกำพลเลย
นัดกันเลยคุณไปด้วยกันออกทัวร์ไปด้วยกันเลย
ร้อยหกสิบห้าบาทครับจานนี้ครับ
ร้อยหกสิบห้าบาท
เฮ้ย จานใหญ่มาก
แต่ไก่คือ
คือดีมาก
พญานาหมื่นค่ะ
เห็นไหม
อืมอุ้ยหนัก
นี่รับประกันโดยพี่ผัดไทยเลยนะคะที่ชิมอะไรมาเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนะคะครัวศรีกำพลไปได้เลยนะคะที่กาญจนบุรีโทรนะคะศูนย์
อ่า
เก้า แปด สาม เก้า หก สอง สอง แปด แปดนะคะหรือว่า Facebook Fanpage ศรีกำพลรีสอร์ทเข้าไปได้เลยยังมีอีกอันนี้อันนี้อีกนิดนึงนี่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 อันนี้ก็เลิศ
เป็นแซลมอนย่างซอสต้มข่าครับ
นะเห็นไหมเป็นการฟิวชั่นที่ดีนะคะเป็นการต้มข่า
ครับ
นะเป็นเป็นแกงข่านะคะแล้วก็ยังมีนี่แซลมอนด้วย
อันนี้กินแล้ว
นี่ ยังมีอันนั้นอีกด้านหน้านะคะนี่สีสวยมากผัดอะไรคะอันนั้นที่แม่ผัดถือ
คุณถั่วลันเตาที่ไหนก็มีอ่ะ
ถั่วถั่วหวานครับ
อะ
อันนี้เป็นถั่วหวานผัดเบคอนครับผม จะ mix กันระหว่างความหวานของถั่วกับเอ่อเบคอนที่ออกจะมีรสชาติเค็มๆนัวๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ผัดชิม
เอาเรานึกว่าถั่วลันเตาคือถั่วหวานเหรอคะ
ผัดด้วย ครับผม จะมีครับ
พี่ผัดเมื่อกี้หนูชิมอันนี้ไปอร่อยมากแซลมอน
ครับ
อืม
แซลมอนอะไรนะคะอีกที
แซลมอนต้องย่างแซลมอนย่างเอ่อต้มข่าครับซอสต้มข่าซอสต้มข่า
อร่อยมากของพี่ผัดอร่อยไหม
ถั่วเทพ
โจเทพเทคนิคการทำของเขานะคะไม่เหมือนใครเพราะประสบการณ์ของเชฟเนาะ
<laughs> ครับ ก็จะเป็นสามรสครับตัวเนี้ยเอ่อได้ความหวานจากถั่วได้ความเค็มนัวจากเบคอนแล้วก็จะมีน้ำมันพริกที่เรา
อ่า
จีนจีนเนาะ
ครับครับ
อ่า
แต่ถั่วกรอบมากนะคะ
ตัวกรอบมากเพราะฉะนั้นนะคะตามรอยไปได้เลยนะคะที่ครัวศรีกำพลนะคะจากกาญจนบุรีนะคะโทรไปเลยศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก สอง สอง แปด แปดโปรโมชั่นนะคะถึงสิ้นปีเลยสิบสองเดือนด้วยกันที่ร้านมอบให้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าบอกมาจากรายการก้องซดพชร์มูพี่ผัดอร่อยขนาดนี้เราสองคนต้อง
นี่ค่ะ
อ่าอร่อยจนต้องกราบเลยค่ะ
ครับ
กับ
ขอมอบป้ายการันตีนะคะว่าครัวศรีกำพลเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะจากกาญจนบุรีคุณนุชมอบเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะตามไปได้เลยหรือว่าดูรายการย้อนหลังเนาะรีบไปเลยกาญจนบุรี
อืม อร่อย อร่อยจริงๆค่ะเฮงเฮงปังปังกะละมังซักผ้าเลยนะคะ